ถึงเวลาล้างบางกสทช.หรือยัง ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลพวงจากการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองมาเป็นนายกหนูอนุทินชาญวีรกูลแห่งพรรคภูมิใจไทยที่แม้จะมีเป้าหมายให้เป็นเพียงรัฐบาลขัดตาทัพเข้ามาทำหน้าที่ยุบสภาภายใน สี่ถึงห้า เดือนหลังจัดทำกระบวนการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จนั้นวันนี้รัฐบาลภูมิใจไทยทำท่าจะผงาดขึ้นไปเป็นรัฐบาลที่มีสิทธิ์ตีตั๋วยาวช้างก็ฉุดไม่อยู่แล้วทั้งจากการตัดสินใจอันฉับไวในการปิดประตูลั่นดานเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่แฝงบ่อนกาสิโนไว้ใส่ในที่ได้ใจคนไทยกว่าครึ่งค่อนประเทศการดึงคนนอก ห้าถึงหก คนที่ล้วนเป็นมืออาชีพที่ทุกฝ่ายให้การยอมรับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงเศรษฐกิจทั้งกระทรวงการคลังพาณิชย์และพลังงานพร้อมเดินเกมเร็วในการปัดฝุ่นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งที่เป็นนโยบายสร้างชื่อในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในอดีตกลับมาลุยเต็มสูบปิดฉากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรในอดีตที่เต็มไปด้วยปัญหาไปโดยสิ้นเชิงทำเอาภาพพจน์ของรัฐบาลนายอนุทินโดดเด่นกลายเป็นความหวังของการฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาทันทีนี่หากนายกอนุทินได้ปัดฝุ่นเอาคดีความในหน่วยงานของรัฐอย่างกรณีการซื้อตึกสกายนาย เจ็ดพัน ล้านของสำนักงานประกันสังคมที่น้องไอซ์รัชนกเคยออกมากระซวกอย่างถึงพริกถึงขิงรวมทั้งกรณีการก่อสร้างตึกร้างที่ทำการแห่งใหม่ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.มูลค่ากว่า สองพันหกร้อย ล้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างพลานเม็ดเงินภาษีประชาชนไปโดยไม่มีใครรับผิดชอบก็เชื่อแน่ว่าจะทำให้รัฐบาลภูมิใจไทยผงาดขึ้นมาเป็นรัฐบาลขวัญใจประชาชนได้อย่างไม่ยากเย็นและหากนายกอนุทินจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงในฐานะผู้นำรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครนอกจากประชาชนอย่างที่เคยประกาศก็น่าจะถือโอกาสนี้ล้างบางเรื่องที่หมักหมมซุกอยู่ใต้พรมหน่วยงานกสทช.นี้ไปด้วยเสียเลยโดยเฉพาะกรณีการขาดคุณสมบัติของศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.และกรณีการสรรหาและแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.ที่ว่างเว้นมานานกว่าห้าปีโดยที่รักษาการเลขาธิการกสทช.ในปัจจุบันเองก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าพ้นสภาพจากความเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่กสทช.อยู่หรือไม่กรณีคุณสมบัติของประธานกสทช.นั้นมีบทสรุปที่ชัดเจนจากคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและการโทรคมนาคม ไอ ซี ที วุฒิสภาที่ได้สรุปผลการสอบข้อเท็จจริงและนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาครั้งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปได้ว่าศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะมีลักษณะเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่มาตราเจ็ดขอไข่วงเล็บสิบสองมาตราสี่และมาตรายี่ สิบหก ประกอบมาตรา สิบแปด และมาตรา ยี่สิบ ทั้งยังมีรายงานจากคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายรังสิมันต์โรมเป็นประธานที่ยืนยันว่าประธานกสทช.นั้นขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ปีมะโว้แล้วแต่ยังคงดำรงตำแหน่งมาอย่างต่อเนื่องกระทั่งปัจจุบันร่วมสามปีแม้นักวิชาการองค์กรและสมาคมต่างๆจะมีการทักท้วงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรจากการอนุมัติต่างๆของประธานกสทช.ทั้ง สองถึงสาม กรณีข้างต้นนั้นกล่าวได้ว่าท่านนายกไม่ต้องตั้งคณะกรรมการชุดไหนขึ้นมาตรวจสอบอะไรให้เมื่อยตุ้มเพราะมีการตรวจสอบกันอย่างถึงพริกถึงขิงมีคำสั่งคำพิพากษาของศาลที่เกี่ยวข้องเป็นประจักษ์ไว้หมดแล้วแต่ที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยและโดยเฉพาะนายกอิงแพทองธารไม่กล้าใช้อำนาจล้างบางกรณีอื้อฉาวเกิดขึ้นด้วยนัยยะว่ามีมือที่มองไม่เห็น Invisible Hand ภายในพรรคเองนั่นแหละปกป้องและค้ำชูบุคคลเหล่านี้อยู่หากท่านนายกอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แค่ยกหูกริ้งไปสอบถามน้องไอซ์รักชนกศรีนอกแห่งพรรคประชาชนรวมทั้งนายรังสิมันต์โรมแห่งพรรคประชาชนที่ยอมเทโหวตให้ท่านก้าวขึ้นมาเป็นนายกที่เกาะติดและเคยตรวจสอบกรณีอืดฉาวภายในองค์กรกสทช.นี้มากอย่างถึงพริกถึงขิงทั้งกรณีตึกร้างกสทช.กรณีการขาดคุณสมบัติของประธานและรักษาการเลขาธิการกสทช.รับรองได้ว่าได้ฟังเสียงด่าของน้องไอซ์รักชนกจนฉ่ำหูอย่างแน่นอน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอนสนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่านหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์